ครับเข้าสู่ช่วงที่ สอง ของ Mango World Update นะครับกับผมเอกพรศรีสุขทวีรัตน์ครับท่านผู้ชมสามารถ เอส เอ็ม เอส มาพูดคุยกันได้นะครับแล้วก็เรื่องของของรางวัลเนี่ยนะเดี๋ยวยังไงโอกาสหน้าเนี่ยมีเดี๋ยวเราจะเอามาแจกแน่นอนนะแต่ยังคงมา เอส เอ็ม เอส คุยกับเราได้นะตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้นะจะไปไหนอยากดูหนังเรื่องอะไรนะหรือว่าทะเลาะกับเพื่อนอะไรหรือเปล่าเนี่ยก็มาพูดคุยกันในรายการเรา เอส เอ็ม เอส มาคุยกันได้นะครับ เอาล่ะเราไปเริ่มกันที่ Reality Show ชื่อดังของอเมริกากันบ้างนะครับก็คือ American Idol ฮะหลังจากก่อนหน้านี้เนี่ยเจอปัญหาเรื่องคณะกรรมการเนี่ยลาออกกันไปหมดเลยนะฮะเหลืออยู่คนเดียวนะครับล่าสุดฮะเขาได้คณะกรรมการใหม่เรียบร้อยแล้วอีกสองคนฮะซึ่งก็ตามโผฮะแต่ก็คนที่อาจจะไม่ได้ทราบข่าวนี้มาก่อนนี่ก็อาจจะตกใจเล็กน้อยนะครับก็คือคณะกรรมการใหม่คนแรกก็คือสตีเฟนไทเลอร์นะฮะถ้าเกิดพูดชื่อนี้บางคนอาจจะ ไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่นะฮะแต่ถ้าบอกว่าเป็นนักร้องนำวง Aerosmith ที่ปากกว้างๆนั่นแหละฮะแล้วก็อีกคนหนึ่งนะที่มาเป็นกรรมการใหม่นะครับก็คือ เจ โล เจนนิเฟอร์ โลเปสฮะ
ในที่สุดก็มีการประกาศอย่างเป็นทางการสำหรับผู้ที่จะมาเป็นกรรมการคนใหม่ในรายการ American Idol ปีที่ สิบ เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งก็ได้แก่สตีเฟนไทเลอร์ นักร้องนำของวง Aerosmith กับนักร้องดาราสาวเจนนิเฟอร์โลเปซการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการมีขึ้นที่นครลอสแองเจลิส โดยไรอันซีครีส ซึ่งเป็นพิธีกรในงาน โดยที่กรรมการชุดเดิม สี่ คน แต่ตอนนี้เหลือเพียงแค่แรนดี้แจ็กสัน ซึ่งเป็นโปรดิวเซอร์ในขณะที่ไซมอนโคเวลลาออกไปเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา เพื่อหันไปทุ่มเทกับรายการของเขาคือ The X Factor เวอร์ชันอเมริกัน ในขณะที่ดาวตลกเอเลน ดีเจเนเรสลาออกไปเมื่อเดือนกรกฎาคม และนักแต่งเพลงคาร่า ดิโอกราดีประกาศลารายการเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมานี้เองค่ะ ขณะที่ไทเลอร์โลเปสตกเป็นข่าวลืออยู่นานหลายสัปดาห์แล้วว่าจะเข้ามารับเป็นกรรมการในอเมริกันไอดอลปีที่ สิบ ซึ่งจะเริ่มต้นในเดือนมกราคมปีหน้า ในขณะที่นิตยสาร People รายงานข่าวก่อนหน้านี้ว่าโลเปสเจ้าของเพลงฮิตติดชาร์ตคือ Love Don't Cost a Thing และ Ain't It Funny จะได้รับค่าเหนื่อยเพื่องานนี้สูงถึง สิบสอง
I think what we, we live with is the fact that we do have the experience of trying to make it in this business and achieving a level of success and pre- but what that brings with it, pressure, criticism,
ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สาม ร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านบาท โลเปสได้บอกว่าผู้ที่ชมการแถ ลงข่าวเปิดตัวทาง สถานีโทรทัศน์บอ กว่า เรากำลังมองหาไมเคิลแจ็คสันคนต่อ ไป
um, uh, fame, all of those things, you know.
ในปี นี้รายการอเมริกันไอดอลตอนสุดท้ายทำสถิติคนดูต่ำสุด นับตั้งแต่ปีแรกที่มีรายการนี้ในปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า คือ ยี่สิบสี่ ล้านสองแสน คน อย่างไรก็ตามค่ะ อเมริกันไอดอลก็ยังคงเป็นรายการโชว์ที่มีคนดูมากที่สุดในสหรัฐอเมริกาอยู่ดี ทางคณะกรรมการทั้งสามคนก็หวังว่ารายการนี้จะกลับไปมียอดคนดูสูงเหมือนเดิมกับตอนที่คณะกรรมการประกอบด้วยแรนดี้แจ็คสัน ไซมอนโคเวล พอลล่าอับดุล นักร้องและนักออกแบบท่าเต้นค่ะ
ครับก้าวสู่ปีที่ สิบ ทั้งทีนะมาเจอปัญหาเรื่องกรรมการเอาคนใหม่มาก็ต้องดังแบบนี้แหละฮะไปต่อกันที่เรื่องของภาพยนตร์กันบ้างนะครับจูเลีย โรเบิร์ตส์ฮะเธอก็ไปงานปฐมทัศน์นะครับภาพยนตร์เรื่องใหม่ที่เธอแสดงนำนะฮะก็คือเรื่องว่า Eat Pray Love นะฮะก็ไปกันที่ย่านเลสเตอร์กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษฮะ
Eat Pray Love กำกับการแสดงโดยผู้สร้างสรรค์ซีรีส์ Glee นั่นคือ Ryan Murphy โดยเขานำมาจากงานเขียนของ Elizabeth Gilbert เรื่องของสาวที่ชีวิตรักล่มสลายทำให้เธอตัดสินใจออกเดินทางไปตามประเทศต่างๆทั่วโลก เพื่อค้นหาตัวเองและค้นหาความหมายที่แท้ของชีวิต และเธอก็ได้ค้นพบว่าความสุขที่แท้จริงของเธอ คือการลิ้มรสอาหารที่อิตาลี การสวดมนต์ที่อินเดีย และการพบรักแท้ที่บาหลี นอกจากบินมาร่วมงานรอบปฐมทัศน์ที่ลอนดอนแล้ว โรเบิร์ตส์ยังได้เดินทางไปรับรางวัลผู้ประสบความสำเร็จในชีวิตการทำงาน ที่งานเทศกาลภาพยนตร์ซานเซบาสเตียน ประเทศสเปนด้วย ซึ่งเธอยอมรับว่ารู้สึกเป็นเกียรติและภูมิใจกับรางวัลนี้จริงๆ ในขณะที่เมอร์ฟี่ก็บอกว่าโรเบิร์ตส์ฉายแววการเป็นดาราระดับซูเปอร์สตาร์ตั้งแต่อายุ สิบแปด ไม่ว่าเธอจะไปที่ไหน จะได้รับเสียงตะโกนเรียกจูเลียจูเลียจากแฟนๆ ใน Eat Pray Love นอกจากโรเบิร์ตส์แล้ว ยังมีเจมส์แฟรงโก ริชาร์ด เจนกิน บิลลี่ ครูดับ และคาเบียบาเดมร่วมแสดงด้วย แต่บาเดมดาราชายชาวสเปนไม่ได้เดินทางมาร่วมงานแต่อย่างใด Eat Pray Love จะฉายอย่างเป็นทางการในสหราชอาณาจักรวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนี้
ครับ Eat Pray Love นะฮะจะฉายที่เมืองไทยนะครับตามกำหนดการก็คือ ยี่สิบแปด ตุลาคมนั่นเองนะฮะรอกันไปอีกประมาณ หนึ่ง เดือนครับวันนี้วันพฤหัสนะก็เลยเอาหนังที่จะเข้าใหม่ในเมืองไทยมา Update ให้ฟังกันก็แล้วกันนะครับมีหนังไทยนะฮะชื่อว่าตายทั้งกลมเข้าหนึ่งเรื่องนะครับส่วนหนังต่างประเทศเนี่ยเข้าสามเรื่องด้วยกันนะครับเรื่องแรกเนี่ยก็คือ The Extraordinary Adventure of Adele Adele Blanc-Sec นะฮะที่เราแจกบัตรกันไปเมื่อวานนี้นะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือ Wall Street Money Never Sleeps นะฮะแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องก็คือภาพยนตร์จีนฮ่องกงนะครับก็คือ Legend of the Fist นะครับ The Return of the Shenzhen นะครับก็กำกับโดย Andrew Law ผู้กำกับ Infernal Affairs นั่นเองฮะ ไปต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องภาพยนตร์นะก็คือ Clint Eastwood ยอดผู้กำกับแล้วก็ดารานักแสดงนะครับเขาก็กำลังจะได้ตัวคัวกินฟินิกส์นะครับมารับบทเป็นคู่รักนะฮะของผู้อำนวยการ เอฟ บี ไอ คนแรกในประวัติศาสตร์นะครับซึ่งจะรับบทโดยดิโอนาร์โด ดิคาปริโอนะฮะซึ่งเป็นภาพยนตร์เรื่องใหม่ของเขาเนี่ยก็พยายามที่จะหาคนมาประกบกับพระเอกสุดหล่ออย่างลีโอนาร์โดฮะ
Uh, thank you for letting me come on the show last
เว็บไซต์ บันเทิง Vulture
Yes, well, we've been,
time.
รายงานว่า
we've been dying to have you back a year and a half.
ฟีนิกซ์กำลังเป็นตัวเลือกหมายเลขหนึ่ง
Uh-huh. No, I meant last time.
มารับบท ในหนังเกี่ยวกับชีวประวัติ ของฮูเวอร์
Uh, but this time as well.
ผู้อำนวยการคนแรกของสำนักงานสืบสวน
Um, no, we want to make this film.
สอบสวนกลางของสหรัฐ
You and who wanted to make
หรือที่เรารู้จักกันดีว่า
Casey Affleck.
เอฟ
Yeah, right.
บี ไอ ฟีนิกซ์ได้รับการคาดหมายว่าจะได้รับบทของทอลสัน บุคคลในความอุปถัมภ์ของฮูเวอร์ ที่จะรับบทเล่นโดยลีโอนาร์โด ดิคาปริโอ บท ภาพยนตร์เรื่องคนเขียน
Edgar and his constant companion, Clyde Tolson, were in charge of guarding the nation's secrets and ferreting out Americans who might be blackmailed into spying on their own country.
คือดัสติน แลนซ์ แบล็ก ที่ฝากผลงานมาแล้วจากเรื่อง Milk โดยจะเริ่มตั้งแต่ ตอนที่ฮูเวอร์เข้ารับ ตำแหน่ง และ เผยความสัมพันธ์อันซับซ้อนระหว่างชายสอง คน
But Hoover was hiding a dark secret of his own.
และใน ขณะที่พวกเขา ตัวติดกันเป็นปาท่องโก๋
During the late forties, he visited
แต่ก็ไม่มีใครยอมรับว่าตัวเองเป็นเกย์ แต่เป็นที่รู้กันนะคะว่าฮูเวอร์ไม่กล้าตอบคำถามเรื่องรสนิยมทางเพศ ฟีนิกซ์ซึ่งได้รับรางวัลออสการ์จากบทของนักร้องดัง
Um, and explored the relationship between the media and the consumers and the celebrities themselves.
ในอดีตจอห์นนี่แคชเพิ่งจะตกเป็นข่าวฮือฮาหลังจากเคซี่แอฟเฟล็กนักแสดงที่ผัน
Um, and,
ตัวไป เป็นผู้กำกับ
you know, we, we wanted something that would feel really authentic.
ภาพยนตร์ยอมรับเป็นครั้งแรกว่า สารคดีเกี่ยวกับหนัง
Um,
I'm Still Here ที่เขาติดตามถ่ายทำชีวิตของฟีนิกซ์ที่กำลังต่อสู้ในเส้นทางใหม่ ด้วยการเป็นนักร้องเพลงแรปนั้น เป็นเรื่องที่
When I first made the, the announcement that I was retiring,
ถูกกุขึ้นมา แ ละเป็นการจัดฉากทั้งหมด
which I, I thought in and of itself was
ฟีนิกซ์ยัง ไม่ได้คิดทิ้งวงการไปร้องเพลงแรป
um, a joke, you know, because you have a thirty-five-year-old that says he's retiring from
แต่ประการใด
Retiring.
acting.
Yes. Yeah.
ครับไปที่อีกหนึ่งดาราสาวนะฮะเกวเนตพาลโทรนะที่ได้รางวัลออสการ์จาก Shakespeare in Love นะครับล่าสุดฮะมีรายงานมาแล้วว่าเธอเนี่ยเตรียมมาเล่นซีรีส์นะเป็นแขกรับเชิญ สอง ตอนด้วยกันในซีรีส์ชื่อดังว่า Glee นะซึ่งซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยก็กวาดรางวัลมาเยอะแยะมากมายเลยฮะ
Action films like this, right?
No.
ดาราสาวเจ้าของ
And you're doing, you signed up for three of them, right?
รางวัลออสการ์กวิน
I did.
เนธพาโท
So what made you decide to uh, to do this?
จะเป็นแขกรับเชิญในซีรีส์ยอดฮิตกรี
Do you know, I had just had my two kids
อีกทั้งจากการเปิดเผยของไร
And then you did Sylvia Plath, the Suicidal Poetess, Yeah.
อันเมอร์ฟี่ผู้สร้างสรรค์รายการ
and now
Yeah.
เมอร์ฟี่บอกกับสถานี
this.
I know, it doesn't necessarily track, but
ข่าว บี บีซี ว่าเขาจะเขียนภาค พิเศษเพื่อ สำหรับดาราสาวจาก
I had taken a lot of time off to have kids and be with my kids, and
เรื่อง Shakespeare in Love และ Iron Man โดยเฉพาะ เมอ ร์ฟี่บอกว่า
um, I didn't want to, I totally lost interest in work.
พาสโท ก็ร้องเพลงได้ดีไม่แพ้กัน
And then
ถึง แม้ว่าเธอจะ
when my son was about six months, I started to miss it.
ไม่ค่อยร้องก็ตาม แต่เขาก็ ต้องการให้เธอแสดงให้ทุกคนเห็นว่าเธอก็ร้องเพลงได้ดีเพียงใด
And, um,
พาสโทจะแสดง
and you know, then I thought, is anyone gonna care?
จำนวนสองตอนของกลี ปีที่สองโดยในเรื่องเธอจะเข้ามา
Like, give me a part? How is this gonna work? And then, 'cause I really, you know, in Hollywood, it's like, Yeah.
ทำหน้าที่แทน โค้ชชูเตอร์
there's always someone younger, prettier, funnier.
นอกจาก นั้นดาราระดับรางวัลออ สการ์อีกราย
It's a great honor for me to have this.
คือคาเบีย บาเดมดาราชาว
I want to, I have to speak fast here, man.
ส เปนิชจะมาร่วม รายการในตอนที่จะ
Thank you to the Coens for being crazy enough to think that I could do that and put one of the most horrible haircuts on history over my head.
มาถึง ถึงแม้ว่า เมอร์ฟี่จะบอกว่าดาราจากเรื่อง No Country for Old Men รายนี้ไม่ค่อยจะเป็นที่
Thank you for really improving my work.
ดึงดูดใจนักก็ตาม
I want to share this with the cast, with the great uh, Tommy Lee Jones, with the great Josh Brolin, with the great
เมอร์ฟี่บอกว่า บาเดมรักในการ แสดง และเขา ก็ต้องการเล่นเป็นนักร้องร็อกแอนด์โรลเพี้ยนๆของสเปน
Kelly MacDonald. And I want to dedicate this to my mother.
ดังนั้น เราจึงจัดให้
I have to say this in Spanish.
ก่อนหน้านี้พัทโทเคยโชว์พรสวรรค์ด้านร้องเพลงจากหนังเรื่อง Duets ในปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า Infamous ในปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ซึ่งเธอร้องเพลง What is This Thing Called Love ของ Cole Porter นอกจากนั้นพัทโทยังขึ้นร้องเพลงในคอนเสิร์ตของ เจ ซี ที่ Royal Albert Hall ในกรุงลอนดอนในปีเดียวกันด้วย รวมทั้งแสดงเป็นนักร้องเพลงคันทรีในหนังเรื่อง Country Strong ซึ่งเข้าฉายตามโรงภาพยนตร์ในปีหน้า สำหรับซีรีส์กรีในปี สอง จะเริ่มออกอากาศในสหรัฐอเมริกาในวันอังคารที่จะถึงนี้ค่ะ
ครับก็เรื่องกลีเนี่ยผมก็ได้ยินกิตติศัพท์มานานนะส่วนตัวเนี่ยซื้อมาแล้วแต่ยังไม่ได้ดูนะติดเรื่องอื่นอยู่นะรอก่อนนะเพราะว่ามั่นใจว่าดีแน่นะครับก็ยังไงใครสนใจก็ลองไปหามาดูก็แล้วกันนะครับไปต่อกันที่เรื่องของบันเทิงเอเชียกันบ้างนะครับตอนนี้เนี่ยสื่อบันเทิงเกาหลีฮะกำลังเล่นข่าวนี้กันอย่างหนักนะครับว่านิชคุณกับจุนโฮฮะแห่งวง ทู พี เอ็ม นะครับตอนนี้เนี่ยทั้งคู่กำลังอยู่ในวังวนของรักสามเศร้านะครับซึ่งสาวคนนี้เนี่ยก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะฮะเป็นนางงามเกาหลีในปี สองพันเก้า ที่มีชื่อว่าคิมชูรีฮะ
ในรายการพิเศษที่มีชื่อว่า Fantasy Star Couples Challenge Cup ของสถานีโทรทัศน์ เอส บี เอส ที่ออกอากาศเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน ซึ่งเป็นช่วงวันหยุดยาวในเทศกาลรวมญาติที่เรียกว่าชูซกนั้น ชูรี รับบทเป็นที่หมายปองของทั้งนิชคุณและจุนโฮ ทั้งสามคนเล่นละครเรื่อง B-Boy Who Loves a Ballerina ที่ล้อเลียนละครเรื่อง Adults Who Love a Ballerina นั่นเองค่ะและแม้ทั้งสองหนุ่มจะแสดงให้เห็นว่าพวกเขาสนับสนุนชูรีอย่างออกนอกหน้า แต่นางงามเกาหลีผู้นี้ก็บอกว่าเธอจำเป็นต้องอาศัยเวลาในการดูสองหนุ่มเป็นนานๆก่อนค่ะ แล้วค่อยตัดสินใจว่าจะเลือกใคร แต่ที่น่าสนใจก็คือมีฉากที่นิชคุณพยายามยกชูรี ซึ่งมีความสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองจุดห้า เซนติเมตร และน้ำหนักตัว ห้าสิบ กิโลกรัม ขึ้นไปบนอากาศด้วยค่ะ ในละครเรื่องนี้จะเป็นการผสมผสานระหว่างการเต้นบัลเล่ต์และการเต้นเพลงฮิต Heartbeat ของวง ทู พี เอ็ม ด้วยค่ะ ตอนนี้ชาวอินเทอร์เน็ตก็เลยเริ่มใส่สีตีไข่กันยกใหญ่ว่าภรรยากำมะลอของนิชคุณอย่างวิกตอเรียที่ร่วมรายการ We Got Married ด้วยกันนั้น จะรู้สึกอย่างไรที่ได้เห็นสามีในรายการ Reality Show กำลังตั้งหน้าตั้งตาตามจีบนางงามระดับชาติอยู่ค่ะ
ครับจากเรื่องเกาหลีนะฮะไปที่เรื่องของญี่ปุ่นกันบ้างนะเห็น เอส เอ็ม เอส มาบอกตอนต้นรายการว่าเบื่อ K-pop นะอยากได้ J-Rock บ้างนะครับวันนี้เนี่ยเอาข่าวมาฝากกันนะครับว่า Lucifer ฮะเขาเดินทางมาที่เมืองไทยแล้วนะครับซึ่งจะเล่นคอนเสิร์ตกันในวันเสาร์นี้นะครับก็คือคอนเสิร์ตมีชื่อว่า Lucifer tenth Anniversary Live in Bangkok นะครับวันนี้เนี่ยเดินทางกันมาแล้วสี่คนนะก็คือมาโกโตะซันตะอัสึโรยูกิส่วนโทวะเนี่ยจะเดินทางกันมาในวันพรุ่งนี้นะครับผมไม่แน่ใจว่าบัตรคอนเสิร์ตหมดหรือยังนะฮะลองติดต่อกันไปดูแล้วกันนะว่าบัตรเต็มหรือยังสำหรับคอนเสิร์ต Lucifer ครบสิบปีนะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็มาในเมืองไทยก็เจ็ดปีมาแล้วนะนี่ก็เป็นการกลับมาเมืองไทยอีกครั้งในรอบเจ็ดปีเลยทีเดียวฮะเอาละครับวันนี้เวลาของ Mango World Update หมดแล้วนะครับพบกับผมเอกพรศรีสุขทวีรัตน์ได้ใหม่วันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ไปละฮะสวัสดีครับ